วันที่ ยี่สิบ พฤษภานะคะ สี่ทุ่มสี่สิบห้า ก็มารับกิฟคนแรกเลยค่ะที่บ้าน แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ไปรับเจเจของเราค่ะ นุสราต้อมคำ ที่บ้านของนุชนะคะ ตามมาด้วยคนที่สามค่ะบะหมี่ค่ะ ถาปไปพันชัยศรีนะ และคนที่สี่โสระยาค่ะ
เออ เราอย่าไปแคร์ใครเราต้องเอาปลอดภัยไว้ก่อน
ร้อนมากค่ะ
ใช่ มันร้อนมันร้อน
แต่ว่าชุดนี้บางหน่อยค่ะดีหน่อยแต่ว่าถ้าสีขาวนั้นหนาค่ะ
ขาวมันมีหลายแบบนะมีแบบหนาแบบบาง
อันนี้เอาไว้เวลาเราลงเครื่องเราก็ใส่ขึ้นเครื่องเราก็ถอด
ใช่ ก็ใส่แค่ตอนเดินทางเนี่ยแล้วพอขึ้นเครื่องก็ทิ้งไปเลย เจ้ไม่ใส่แบบน้องเหรอ
หนูใส่คนเดียว
เลยยายไม่เคยตกเทรน
เราอย่าไปอายใคร
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศที่สนามบินพอมาถึงทุกคนก็ รวมตัวกันนะคะเตรียมกระเป๋าเช็คของเช็คอุปกรณ์ รับของกองกลางจัดกระเป๋ารอ นี่บรรยากาศคร่าวๆนะคะ ก็จะมีการกรอกเอกสารต่างๆนะคะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็จะ กรอกข้อมูลกันเยอะนิดนึงนะอันนี้ก็เป็นเจเจกำลังกรอกข้อมูลอยู่ ส่วนทางฝั่งนี้นะคะก็เป็นแก๊งผู้หลักผู้ใหญ่ของทีมนะคะ นั่งกรอกเอกสารอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ต่างคนต่างแยกย้ายค่ะช่วยกันกรอกข้อมูลเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกเลยค่ะเอกสารเยอะมากๆ ส่วนใครที่กรอกเอกสารเรียบร้อยนะคะก็นี่ค่ะเก็บภาพถ่ายรูปเก็บบรรยากาศไว้เป็นที่ระลึกนะคะนี่ก็เป็น น้อง เควินนะคะฉัตรสุดากับน้องมดจวงนะคะของเราถ่ายรูปรอจ้า พี่ๆก็ยังขมักเขม้นกับการกรอกข้อมูลอยู่นะคะช่วยกันดูแล้วก็ช่วยดูถึงความเรียบร้อยของน้องๆในทีมด้วยนะคะเพราะว่าหลายคนก็เพิ่งเคยบินต่างประเทศเป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็เพิ่งเคยร่วม VNL เป็นครั้งแรกพี่ๆก็รับหน้าที่หนักหน่อยนึง ส่วนนี้ก็เป็น Head Coach ของเรานะคะเห็นหลังไวๆเห็นไหมหล่อเนอะ ทุกคนยังขมักเขม้นกับการกรอกข้อมูลค่ะ ก็กระจายกันช่วยนะคะเจ้าหน้าที่สมาคมก็ มาช่วยอย่างเต็มที่ค่ะทุกคนที่มาก็คือตรวจโควิดแล้วนะจ๊ะ อ่ะแม่แจ็คถ่ายรูปก่อนแม่แจ็คกรอกข้อมูลเสร็จก็เก็บรูปเก็บบรรยากาศไปค่ะระหว่างนี้ทุกคนก็อยากจะ มีเป็นที่ระลึกของส่วนตัวของทุกคนเนาะ ส่วนนี้ก็กัปตันแขกค่ะกิตติคุณของเราสุดหล่อแล้วก็พี่แชมป์นะคะผู้สตาฟโค้ชของเรานะคะแห่งทอ ไดมอนด์ฟู้ดทั้งคู่จ้าหล่อไหมล่ะสตาฟของเรา และไฟล์บินของเรานะคะนี่เลยโดฮา คิว อาร์ แปดสามเจ็ดค่ะเปิดให้เช็คอิน open แล้วนะคะ เราจะบินไปลงที่โดฮากันก่อนจ้า ทำไมไม่ตัดผมหัวเป็นไรคะ
อุ้ยยักคิวไม่ได้เจ็บ
ให้แล้ว
ไหน
เดี๋ยวต่อยเลยดูบัตรดูบัตร
ใส่อะไร
ให้แล้ว
นี่ไงสีแดงใส่อะไร
ต่อแถวค่ะ วันนี้สีแดงสุขภาพดี ปูหล่นเหรอ
ถูกแล้วค่ะ
เร็วมาก
คนแรกเลยนักกีฬา
รอโหลด นี่น้องน่ารักมากเลยค่ะช่วย take care พี่ปูหันมาหน่อย อ่า ผมยาวเกินครับคุณปู อ่า ตอนออกมาคิดยังไงโทรหาพี่กิฟต์คะแล้วถามว่าไปสนามบินไหนว่างั้น
ตื่นเต้นอ่ะไม่ได้แข่งนาน
<laughs> โทรมาหาฉันถามว่าสุวรรณภูมิใช่ไหมคะว่างั้น
แกล้งแซวกับพี่นัทไง
อ๋อ พี่น้อง
แข่งกันเหรอ
พี่น้องอยู่สนามบินเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรคะ
เซอร์ไพรส์
ก่อนจะบินเจอเรื่องดีๆก่อนเลยเอาเร็ว
ใช่พี่พี่เขาน่ารักมากเลยอ่ะ
เขาดูแลความสะดวกใช่ไหม่
ใช
สัญญาไหมจะเล่นให้ดี
สัญญาเฮ้ยสู้เต็มที่เลยค่ะพี่ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ สายการบินนี้น่ารักมากเลยค่ะดูแลดีมากนี่คนนี้คนนี้คนนี้ดูแลดีมาก แฟนปูหรือเปล่าเอาไม่ใช่
ป้าหัวเราะดัง
โสระยา โสระยา
ดูหางดูหางดูหางนาง
เตี้ยฝากมาดูเลยว่าเตี้ยเหมือนกันมันชอบผู้หญิงตัวเล็กว่ะ
นางใส่มาแล้วดูหางนางนางเหยียบ
เอาเหยียบหางตัวเองอีก ใส่เสร็จแล้วก็บอกว่าไงหนูร้อนมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาถึงเกรเกรดมางั้นเกตแล้วนะคะ พี่น้องเป็นยังไงอ้าว พี่น้องกำลังจะกินกินได้ก็เราอยู่กันสองคนไม่มีคนด้วยดูดิ ตอนนี้นะคะในสนามบินนะคะ ไม่มีใครเลยแม้กระทั่ง น้ำก็ไม่มีค่ะทุกคน เนี่ยต้องวิ่งรอบสนามบินเพื่อหาน้ำมาค่ะแล้วก็ตอนนี้ในในสุวรรณภูมินะ เขาอะไรนะ ปรับปรุงเนาะน้องเนาะปรับปรุงใหม่หมดเลยไอเสียงตื้อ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 นี่คือเขากำลังปรับปรุงค่ะ ตอนนี้เราปีกวิเวกมานั่งกันสองคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอขึ้นเครื่อง นี่ไงเธอดูหน้าฉันเป็นรอยเห็นไหม ดูค่ะถึงปากจะเหมือนเป็ด แต่แต่ว่าป้องกันดีมาก เดี๋ยวไปดูก่อนว่าน้องๆน้องๆนั่งในเกตแล้วแต่ว่าเรานั่งอยู่ข้างบนเดี๋ยวไปดูกัน มุมใครมุมมัน ออนกับเจ้อยู่ทางเข้าแล้วนู้น ขึ้นเครื่องแล้วค่ะทุกคน เป็ดเป็ดจะขึ้นเครื่องแล้วดูเป็ด business ค่ะพี่น้อง ข้างๆเราว่างค่ะ ขึ้นเครื่องบินมา เขาจะให้ ขึ้นได้ครึ่งหนึ่งของเครื่องจำนวนทั้งหมดนะ สมมติว่าจำนวนเครื่องขึ้นได้สามร้อยนะคะก็ให้ขึ้นได้แค่ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ business class มีสี่สิบที่นั่งก็จะนั่งได้แค่ยี่สิบที่นั่งเท่านั้น พร้อมมากค่ะนุชเวลาขอดูหน้า ขอบคุณคุณหมอโอ๊ตด้วยนะคะสำหรับชุดสวยๆ คุณติดใส่ยัง พี่ออนได้ยัง
ใส่ยากเย็นแสนเข็ญ
เออเห็นใจคุณหมอคุณพยาบาลไหม
มีฝรั่งขอถ่ายรูป
นี่ สาราพร้อมแล้วค่ะ คุณหมอคะ คุณหมอจะไปตรวจใครคะคุณหมอ คุณหมอจะไปตรวจใครคะ คุณจิตหมอหมอหมอหน่องจะไปตรวจใครคะ คุณหมอปลื้มครับ คุณหมอปลื้ม คุณมากับแพทย์หญิงอะไรนะข้างๆ นิ้ง ลงเครื่องมาเจอใครก่อนเลยนะเดินลงมาเดินเลื่อนมาเจอญี่ปุ่นเจอญี่ปุ่น เนี่ยจะแข่งกันวันแรกนะคะลงเครื่องมาเจอญี่ปุ่นกันเลยแต่แต่เขาจำเราไม่ได้หรอกเพราะว่าเราอยู่ในชุดอำพราง
เขาไม่เห็นเลยนะเป้ไทยแลนด์เนี่ย
เฮ้ยเขาจำเราไม่ได้หรอกหันหลังไปโอ้โหเป้ไทยแลนด์ทุกคนเลย ดูทางนู้นค่ะ สุดยอด แพทย์ประจำทีมมาแล้วค่ะเนี่ย
แล้วมันหมวกพอดีกันหน้าเลยนะ หัวฉันก็ยังล้างนิดนึงอ่ะ
หลังหลังยังไงของเธอล้างยังไง
ล้างมันเหมือนแบบ
หัวมันดึงลง
เออ
ดูฉันนะ ไม่ล้างค่ะแถมปิดได้ถึงตา
เขาต้องจำฉันได้แน่เลยฉันมีสติกเกอร์ติดหน้าผาก
<laughs> นู่นคนนู้นก็เดินเร็วแล้วเกินขาก็สั้นๆ เราบินพร้อมกับใครคะ
Japan
<laughs> ไฟนี้มีสี่คนใส่ชุดมา และนี่ค่ะเราก็เดินเข้าไปในเกตนะคะดูคนนำหน้านะคะมั่นใจมาก เราคิดว่าทุกคนจะต้องจำเราไม่ได้ค่ะแต่ปรากฏว่านี่ค่ะ เพื่อนญี่ปุ่นทักเลยนะคะจำได้ <laughs> ถึงแม้ว่าเราจะพรางตัวกันมาแล้วนะคะญี่ปุ่นก็ยังจำเราได้เหมือนเดิมจ้า บนเครื่องเป็นไงบ้างคะ
หลับสนิทมากค่ะ ขึ้นปุ๊บหลับปั๊บตื่นอีกทีข้าวเช้า
ขึ้นไป
แล้วก็กินเสร็จหลับต่อตื่นอีกทีถึงพื้นแล้วค่ะ
กินเสร็จหลับต่ออีก
ใช่
สุด
ครึ่งชั่วโมงก็ไม่ค่ะ มันมันต้องใส่ไอ้นี่
หนาดีนะ เหมือนการบินไทย พี่หน่องครับ ชิลมาก
ได้ยัง ได้ยังคะ ได้แล้ว แล้วมันขึ้นเองเหรอน้อง ได้แล้ว ทำอะไรคะ ทำอะไรน้องเดินวนทำไม อ่ะวนกันไปวนกันมา อ่ะตามมาตามมา ตอนนี้เราผ่านตรวจคนเข้าเมืองมาแล้วนะคะอยู่ข้างใน เดี๋ยวต้องไปเอากระเป๋า เรามากลุ่มแรกเลยน้องๆยังไม่ลงมา เออใส่ถุงมือเอา เออ กัปตันทีมตัวเล็กด้วยมองหน่อยนะ ไหนคะหยับยังไงคะ โอ้เออเรียนเรียนรู้เร็วมากดีมาก นั่งรถอีกกี่ชั่วโมงคะ
ห้าถึงหกชั่วโมง
กรุงเทพขอนแก่น เรา เควินบ้านอยู่ไหน อ๋อสกลสกลไกลไป ใครถามนะกินเปล่าไหม กินเหรอ เคยแล้วเคยไหม เป็นยังไงรสชาติ คุณน่ะ
แตงบ้านอยู่ไหน นครพนม
น้องบอกว่าเคยกินตอนเด็กไม่รู้ว่าเป็นหมากินไปจนอิ่มเขาถึงบอกไม่ได้ตั้งใจ เซฟเซฟมาสั่น หกชั่วโมงเบาๆ อ่า ถึงแล้วนะคะริมินี สามทุ่ม ห้านาที ตรงนี้เป็น ชายหาดนะคะ ชายหาดโอ้โหสวยมากเลยทรายละเอียดมาก เห็นไหมเห็นไหม มีปลาด้วยนู่นกระโดดอยู่นั่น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  ปลาทิพย์ปลาทิพย์มองเอาไปก่อนมันมืดมองไม่เห็น <laughs> ไอ้ปูนี่ไงจริงๆ นั่นน่ะเห็นไหมปู เห็นไหมเห็นเห็นไหมมีปูเดินอยู่บนชายหาดด้วย <laughs> ฝั่งนี้เป็นทะเลนะคะทุกคน อ่าฝั่งนี้จะเป็นโรงแรมที่พักนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ถึง ดูชายหาดไปก่อน ถึงแล้ว กี่ชั่วโมง
ยี่เกินยี่สิบสี่อ่ะพี่ถ้านับเป็นเวลาไทยอ่ะ
บนรถอะกี่ชั่วโมงปู หกไหม
โอ้ ตั้งแต่กี่โมงอ่ะ ใช่
หกชั่วโมงกว่า โรงแรมเราค่ะ มืดตื้อทำไมมันมืดตื้อแล้วดูโรงแรมแล้วดูโรงแรมคนอื่นเขาข้างๆอย่างสว่าง เข้ามานะคะ ห้องน้ำเป็นไงคะห้องน้ำ แล้วก็เดินเข้ามาอีกห้องหนึ่งเป็นห้องนอนค่ะ อ๋อเปิดประตูไม่ได้ค่ะ รอสักครู่โอ้มันดูด นี่ค่ะห้องของเราโชคดีมากเลยนะคะได้เป็นห้องที่ติดชายหาดเลย ว้าว เปิดออกมาก็ เป็นวิว ชายหาดค่ะ จะมีแค่สี่ห้องเท่านั้นนะคะที่อยู่ฝั่งนี้ วิลาโชคดีมากค่ะไม่ได้เลือกนะคะเนี่ยที่นี่เขาจัดไว้ให้แล้ว สุดยอดมาก โชคดีเนาะสงสัยเขารู้ว่าห้องคนแก่ ใช่ไหมนิ้ง มื้อเย็นตอนห้าทุ่มค่ะมาส่งที่ห้อง หน้าห้อง วางไว้เราต้องกินจนกว่าผลตรวจโควิดของเราจะออกนะคะ